มาสมัครแดนเซอร์ไหมคะ
ฮะ
มาสิมาสมัครแดนเซอร์ได้ยินเพิ่นประกาศ
อุ้ย อันจิมัสมัครแดนเซอร์ติ
ค่ะ
ผู้งามปานนี้เป็นเมียหัวหน้าจ้า ถ้า
บ่เป็นเพิ่นมีแล้วบ่
อันถามหัวหน้าข่อยเบิ่งก่อนเด้อเล่าแห่งหน้ายากอยู่
เป็นหยัง
เว้ากันเอากับเล่า
เป็นหยังค่ะ
สมัครเอาอยากอยู่ตำแหน่งไหน
ว่างบ่จ้า
อันว่างสมัครผู้เฮ็ดบัญชีอยู่
โอ้
เอามื้อนี้ไปเซ็นสัญญาน้ำกันเด้
มา
เออเออ
ฮะ เซ็นสัญญาน้ำกัน
ตอนแรกก็สิบ่บอกใครดอกว่าไปเซ็นสัญญารับกันบังเอิญพ้นโป้เองในไร่สด
ค่ะ
เจ้าภาพถาม เอ้าบอยแอนบ่มาน้ำบ่มาอยู่ครับ
เออ
นอนหลับอยู่ในรถ
เอาเจ้า
พี่น้องแต่ไปเซ็นสัญญานั้นไปน้ำกันสองคนขี่รถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ไป
โอ้ยเจ้าภาพเพิ่นพ่วงแอนไปนำคือจังงานเนี่ย
เอา
เพิ่นก็เลยอยากเห็น
เออเพิ่นอยากเห็น
เหลือค่ะ
เออ จ้า
เอาเมนหยังตัวเนี่ย
ขั้นแขว
เอาพี่น้องพร้อมมวนไปครับ